แห้งสูตรพิเศษของทางร้าน
นี่ โอ้ยบึ้มบึ้มเลยฮะมาเลยฮะพิกัดบ้านน้ำก่ำธาตุพนมฮะ
อืม
นี่ฮะดูกันใกล้ๆนี่โมนะครับนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ซอสพริก
เนื้อเปื่อย
คนที่นี่กินก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสพริกนะฮะ สวัสดีครับผม BOY RAWEVIT ครับคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับผม วันนี้นะครับ สวัสดีวันที่24นะครับ24 มกราคมนะครับ พุทธศักราช 2565นี่เราอยู่ที่บ้านปลายนาคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับวันนี้ โอ้หมอกลงหลายครับหมอกลงเยอะมากนะครับดูฮะ พี่น้องดูหมอกนะฮะด้านหลังผมนะฮะ นี่ก็เป็น ด้านหลังนี่ก็เป็นทุ่งนาครับ เป็นนาผืนน้อยๆนะครับเอาไว้ปลูก กินข้าวกันในครัวเรือนแหละครับ นะฮะ ก็ไม่ใช่ของผมแล้วฮะของชาวบ้าน <laughs> นะครับผม อยู่ตรงข้ามบ้านนะฮะก็เนี่ยให้ดูบรรยากาศเช้าๆครับวันนี้นะฮะก็ นอกจากบรรยากาศเช้าๆแล้ววันนี้ผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวร้านประจำนะฮะเจ๊กล้วยเสาใหญ่นะครับภาค 2ผมว่าร้านเนี้ย ทีเด็ดอีกแล้วนะครับก็บางทีซื้อมาแล้วก็บางทียุ่งงานเมื่อวานนะครับมีแบบซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ยุ่งนะ ไม่ได้กินเนี่ยพี่น้อง คิดดูมันยุ่งอ่ะตัดผมทั้งวันเลยยุ่งมากเลยครับก็เดี๋ยววันนี้จะ ไปกินที่ร้านเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ บ้านปลายนาชิวๆฮะจังหวัดนครพนมนะครับอำเภอธาตุพนมครับที่นี่บ้านน้ำก่ำฮะนี่ครับ พี่น้องเบิ้งครับผม เป็นยังไงบ้านนี้ หมอกลงหลายโพด ดูฮะ นี่เวลาตอนนี้เนี่ยผมตื่นมานี่ประมาณ6 โมงแล้วตอนลงมาถ่ายคลิปนี้น่าจะ6:30แล้วฮะ 6:30น่าจะ7 โมงละอันนี้ก็เกือบเกือบ7 โมงละดูบรรยากาศเดี๋ยวผมแผนกล้องให้ดูฮะ นี่ก็เป็นคลองส่งน้ำ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศวิถีชีวิตนะครับ ที่นี่บ้านสวนนะครับ บ้านปลายนา ผมจะตั้งชื่อที่นี่ว่าบ้านปลายนา เพราะมันอยู่ปลายนาพอดี ดูครับพี่น้อง เนี่ยมีแต่ทุ่งนาครับ ตรงนู้นก็นาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ก็เป็นทุ่งนาหมดเลยครับ ก็เลยตั้งชื่อที่นี้ว่าบ้านปลายนานะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศ ก็พยายาม เดี๋ยวค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆครับที่นี่ ไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่งนะครับ มันก็อยู่ที่ทุนทรัพย์ฮะ <laughs> นะครับผมฮะบางทีเราก็ทำมาหากินกันไปนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเงินทองหายากครับยุคนี้ข้าวยากหมากแพง อาหารก็แพงนะครับผมให้ดูบรรยากาศอีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวสายๆนะฮะ ผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเสาใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ร้านเจ๊กล้วยเนี่ยโอ้โหโอ้พ่อแม่พี่น้องครับลงหลายโพดมื้อนี้ 24นะครับ มกราคม พุทธศักราช 2556 นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ต้นมะกอก มะกอกนานะครับเพื่อนๆนะฮะ เคยเห็นไหมฮะตอนนี้ลูกร่วงหมดแล้ว เบิดแล้ว ลูกมันครับ ชาวบ้านก็เก็บไปกินกัน กินกันหมดแล้วนะครับ นี่ ต้นมะกอกนาต้นนี้ก็ยืนตระหง่านมาหลายปีแล้วนะครับร่วงมาสำหรับลูกเนี่ยมันจะมีช่วงประมาณสักหน้าหนาวช่วงเข้าหน้าหนาวเนี่ย ลูกจะเต็มต้นเลยครับก็จะร่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยนั่นๆๆมีอยู่ลูกนึงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว เบิร์ดแล้วครับ ลูกมะกอกเอาไปทำอะไรได้ก็ ลูกมะกอกเอาไปตำส้มตำนะครับทำแจวนะครับ แล้วก็ทำอะไรอ่ะ ต้มไก่ต้มนู่นต้มนี่ตำเขาเรียกอะไรแจ่วมะกอก โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องครับ ยิ่งกินกับพวกของทอดนะ ผมบอกเลยนะแจ่วมะกอกนี่โคตรแซ่บไก่ทอดไข่เจียว หมูยอ โอ้ก็แล้วแต่ใครจะไปทำกินคู่กับของทอดนะครับ ก็เนี่ยดูบรรยากาศเดี๋ยวสายๆไปเจอกันที่บ้านเจ๊กล้วย ร้านเจ๊กล้วยเสาใหญ่นะครับผมวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ภาค 2 เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน สวัสดีครับผมมาแล้วฮะเจอกันหนึ่งแล้วที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ สวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ เฮียเจ้าของร้านครับแล้วก็นี่ครับเจ๊กล้วยคนสวยของเรา
สวัสดีค่ะ
คือเก่าครับพี่น้องคนเดิม แซ่บคือเก่าร้านนี้ เจ๊ผมเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับ เล็กเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยใช่ไหมคะ
พิเศษ ไม่มีป่ะเนื้อเปื่อยได้ยัง
มีได้แล้วค่ะเนื้อเปื่อยแล้วค่ะ
เล็กเปื่อยลูกชิ้นพิเศษครับนี่ ก็ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะอร่อยไหม
มีพริกจีด้วยนี่
อันนี้คืออะไรเฮีย
ร้อนๆเลยพริกจีพริกเผา
อ๋อพริกจีต้องกินไงนี้
อ่า
มาถึงกีแซ่บ
ถึงอร่อย
นี่ฮะจีกันสดๆร้อนๆเดี๋ยวรอให้เจ๊ทำก่อนครับ ก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ภาค2ของผมจะเป็นไงครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูหลายภาคมีหลายภาคร้านเนี้ย นี่ อยู่กับใครไม่ได้เลยครับผมนี่ฮะ คนสวยธาตุพนมฮะ
มาไม่แต่ง
<laughs> หน้าสดหน้าสดจะไม่อยากออกกล้อง นี่ฮะเดี๋ยวรอดูก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ภาค2
นี่เข้าได้แล้ว
ไหนดูฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวกลับกล้องให้ครับวันนี้ มาเป็นแบบร็อก
แห้งสูตรพิเศษของทางร้าน
นี่ อันนี้อะไรแม่
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งเหรอสูตรพิเศษ
สูตรพิเศษ
เจ๊บอกสูตรพิเศษของทางร้านใช่ไหม
ใช่ เยอะมาก
อ๋อ โอ้ยบึ้มบึ้มเลยฮะมาเลยฮะพิกัดบ้านน้ำก่ำธาตุพนมฮะ
ดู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 
ก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ภาค2 นี่ฮะดูกันใกล้ๆเมียบอกว่าอย่าถ่ายหน้าหน้าสด
อืม เนื้อเปื่อย อืม
โอ้โหเจ๊ครับเดี๋ยวขอน้ำซุปถ้วยฮะ
โอเคค่ะ
นี่ฮะของผมเส้นเล็ก ดูดิพี่น้องดู ไม่ได้โม้นะครับนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ ผมสั่งเล็กเนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ สุดยอดกินเครื่องเคียงมีอะไรบ้างนี่ พริกที่นี่ก็กินอะไรมีผัก ก็มีผักแพรว ผักกาดถั่วงอกทั่วไปครับขอบคุณครับ นี่ฮะน้ำซุปฮะนี่กะปิ นี่ กะปิเอาไว้กินกับจิ้มกับพริกได้ ทีเด็ดเลยที่นี่ที่ขาดไม่ได้คือ ซอสพริก คนที่นี่กินก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสพริกนะฮะ เป็นสไตล์เวียดนามนิดๆนี่ครับ ดูอ่ะ เดี๋ยวกินกันเลยครับพี่น้องเพื่อนๆ กินพร้อมกันสวัสดีอาหารเช้าวันนี้ด้วยก๋วยเตี๋ยว มากินด้วยกันนะครับ เป็นไงฮะเป็นไงฮะเป็นไงแม่
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่
โอ้โหเจ๊ครับสุดยอดเลยบอกไม่ต้องปรุงเลยอ่ะเจ๊ไปไหนแล้วอ่ะ
รสชาตินี้เลย
อันนี้คือรสชาตินี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้อวย
อ๋อโอเคนะจะมาอวยกันแบบว่าเอ้ยอร่อยก็บอกอร่อยนะฮะเราบอกกันตรงๆ
อุ้ยกระเด็น
ไม่มีอวยฮะร้านนี้
อร่อยอร่อยไม่ต้องปรุง ดีมาก
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมครับสำหรับคนที่ชอบ กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้ง
ออกหวานนิด
นัวๆครับไม่หวานโดดจนเกินไปนี่ ดูดิฮะ น้ำซุป ร้อนๆนะครับ เดี๋ยวดูของผมมั่งเดี๋ยวดูของผมมั่งนี่ สุดยอดครับ
อร่อยเลยพี่กล้วย
เส้นก็เหนียวนุ่มฮะ ตามสไตล์ ก๋วยเตี๋ยวไทยเรา สุดยอด
พอแล้ว
เกี๊ยวไม่เหนียว
แบบเป็นมักซี่อะ
ไก่เย็นปลา
น้ำปลาไม่เค็ม มีความเปรี้ยวหรือมีเปรี้ยวอ่ะ
อร่อยพี่ นี่ครับมีเอสป่ะ น้ำอัดลมมีอะไรบ้าง
แล้วก็มีร้านนู้นไงเป๊ปซี่
อ๋อมีร้านนู้นใช่ไหม
นะ จ้า
อะไรพี่
น้ำอะไร
โค้กเอสอะไรก็ได้พี่แม็กซี่
เอาสองขวดเลยเหรอ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวกินหมดแล้ว
ไหน โน้ต ก๋วยเตี๋ยวต้องกินที่ร้านนะ ไม่เอาพริกเนี่ยอร่อยอ่ะ
กิน
นี่ ครับผมก็ โอ้ขออนุญาตเลยนิดนึงฮะ ก๋วยเตี๋ยว เสาใหญ่อย่าลืมครับพิกัด บ้านน้ำก่ำ ธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับใครมาวัดพระธาตุพนมมาเที่ยว มา แวะเวียนมาแถวนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆผมแนะนำร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่อะซูมมาดู นี่ ผมจะเป็นเล็ก เนื้อเปื่อย ของผมเป็นสไตล์แบบผมเป็นคนไม่ค่อยชอบปรุงนะฮะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบปรุงรส คือถ้าร้านไหน อร่อยอยู่แล้ว ผมว่า มันก็เป็นรสชาติของธรรมชาติได้ความ กลิ่นของเนื้อถ้าใช้เนื้อดีๆ รับรองครับอร่อยแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเสาใหญ่ครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บอยธาตุพนมด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันครับ